สวัสดีครับ ก็ อยู่กับช่องจากไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ก็มาทำก๊อกน้ำจากสิ่งประดิษฐ์เนี่ยครับ ขวดเหลือใช้เนี่ยนะครับที่ เราทิ้งแล้วก็นำมาประดิษฐ์ของเพื่อที่จะ นำไปเป็น ต่อกับอุปกรณ์ในการที่จะล้างจานหรืออ่างล้างหน้านะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสายยางครับ สายยางแบบ เป็นพลาสติกนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีท่อ PVC ครับ ขนาด4หุ่นเหลือใช้เนี่ยนะครับ ก็ใช้ความยาว นิดเดียวครับ ไม่ถึงคืบครับ ก็เนี่ยครับ แล้วก็จะมีขวด น้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี สายรัดเนี่ยนะครับ ที่จะเตรียมเป็นอุปกรณ์ในการทำ ในวันนี้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ก็ประหยัดเงินด้วยนะครับ ก็เราก็นำมีดนะครับ ตัดที่บริเวณคอขวดของ ขวดนะครับ นะครับ ก็ตัดเว้นคอขวดนี้นะครับ นะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ เราก็นำท่อ PVC ขนาด4หุ่นนะครับ มาใส่ เนี่ยครับ ก็ใส่ไปให้แน่นเลยครับนี่ แบบนี้นะครับ ใส่ให้เขาให้แน่นนะครับ เนี่ย เราก็เมื่อเขาแน่นแล้วเราก็ เนี่ยครับ จะได้แบบนี้ นะครับ ท่อ PVC ก็จะมาอยู่ แบบนี้นะครับ สำหรับ บริเวณตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้สว่านนะครับ ใช้ในการเจาะรูนะครับ เจาะเขาเป็นรูเล็กๆ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่มีสว่านนะครับ ก็ใช้ ลวดก็ได้ครับ ลวด เผากับความร้อนนะครับ ถ้ามีสว่านก็ใช้สว่านครับ ก็ใช้สว่านดอกเล็กครับ เบอร์ถ้า จำไม่ผิดก็จะเป็นเบอร์ 5/64 นะครับ เนี่ยครับเมื่อเจาะรูเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้นะครับ เจาะรูเรียบร้อยนะครับ ก็ จะนำ สายยางนะครับ ก็มาสวมกับ เนี่ยครับท่อ PVC ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ถ้ามัน ฝืดนะครับก็ใช้ เนี่ยครับ เจ้าจาระบีนะครับเพื่อที่จะช่วยให้เขาให้ ลื่นยิ่งขึ้นนะครับจะใส่ง่าย นะครับ ก็ จะได้สวมเข้าง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะสวมเข้าได้แบบนี้ครับ ก็จะแน่นเลยครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ นำไปต่อกับก๊อกน้ำนะครับ นี่เราก็นำ เจ้าตัว สายยางตัวนี้นะครับ มาต่อเข้ากับ ก๊อกครับ นี่ครับ เราก็ ต่อเข้าก๊อกได้แบบนี้นะครับ นี่ ก็ ท่านผู้ชมจะใช้ เจ้าตัวรัดนี้รัดที่ ก๊อกอีกทีก็ได้นะครับถ้าคิดว่าแน่นแล้วก็ไม่ต้องรัดก็ได้ครับก็เดี๋ยวเราลองเปิดน้ำดูครับ นี่ครับ สำหรับใช้ในการ ล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็เป็น อุปกรณ์ที่จะช่วยในการ เสริมนะครับ ที่ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะถอดทำความสะอาด ถ้าเกิด มีตะไคร่เยอะ เนี่ยเราก็ถอดเนี่ย มาล้างได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ ก็ล้างทำความสะอาดได้ นะครับ ล้างเสร็จเราก็ใส่ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อตามตลาดนัด ตัวละ20 บาทนะครับ มันใช้งานไม่ทน นี่จะใช้แบบนี้ก็จะสะดวกกว่า นะครับ นี่แล้วก็ทำเองด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ เราก็ บิดซ้ายขวาทำความสะอาดรอบข้างก็ได้ครับนี่แบบนี้นะครับ ก็สะดวกเลยครับนี่ ก็ล้างรอบข้างก็ได้ครับ นี่ นะครับ ก็ แบบนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็นำสาระ การประดิษฐ์สิ่งนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้แล้วก็ เอาไปทำตามได้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ